ปาดยำ กินยำรอบเด็กมันเป็นยังไงนี่พี่น้องเบิ่งยำพุ่นน่ะ แค่ที่สิกินยำช่วงบ่ายๆเออ
ก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะเห็นเขาเจ้าเฮ็ดกินดูเด้ล่ะ
อันนี้ทำยำกิน สองเอช่วงทุ่มหนึ่ง กินทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ยำฝีมือนางจีจ้าแซ่บๆจ้า ยำอีกแล้วขาดบ่ได้ นี่กุ้งตัวย่อยๆ แซ่บๆจ้ายำยำยำ กับข้าวจ้า นี่ ยำ แกงหน่อไม้
อมยับมาพี่อม
แกงหน่อไม้
คุณเอากองเขาไปทางคุณ
ทอดไข่ เอากล้องเขาไปทางปูนเออ นี่จ้า มาเด้อ กินน้ำกันจ้า นี่ กินได้หลายคนห่วย ก้มหน้าแท้กินข้าว
ปานบักทิว
กินได้หลาย เออ อู้กินเยอะๆนะคะนาโน กินเยอะๆนะคะคุณ กินกับข้าวจ้า กินข้าว กินข้าวแรงจ้า กินข้าวแรง
นี่มากอันนี้ใส่แกงหน่อไม้
แม่นอยู่นี่ อู้แซ่บแซ่บแซ่บ
อมแต่ถั่วงอกเลยเหรอ
อืม
เอาแม่อ่า
มันห่อน
มันหอน
มันห่อน
อ่ำโอ้ยอ่ำ
ทำไม เธอไม่กินเหรอ
อุ้ยอร่อย
ไม่เป็นผักผักหอยเนี่ย
อันนี้เนี่ย แม่
ฮะ อู้
อืม
อร่อย
มาใหม่ก็จับ
อันนี้มึงเนี่ย
น้ำใหม่กระแซบอืมกินเยอะๆเลยอ่ะ
อันเนี้ย
อ้ามอุ้ยอร่อย
อืม
อู้สโนอร่อยยำใช่ไหมลูก อู้
อืมต้องการกองกลาง
กินเลยค่ะแซ่บๆจ้า
อืมอืมการปลอม